กาแฟสลายไขมันลดความดัน ลดเบาหวานนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ขับถ่ายยาก ท่านที่นอนหลับไม่สนิท แล้วก็ท่านที่ปัสสาวะบ่อยเหมาะมากๆนะครับไม่มีคาเฟอีนนะครับท่านที่นอนไม่หลับดื่มกาแฟตัวนี้ จะทำให้หลับสนิทนะครับ หนึ่งห่อมีสิบซองนะฮะส่งทั่วประเทศหนึ่งห่อมีสิบซองกลิ่นหอมท่านที่นอนไม่หลับกินแล้วจะนอนหลับนะครับท่านที่ขับถ่ายไม่สะดวก ทานแล้วก็ดื่มแล้วก็จะขับถ่ายสะดวกนะครับ อะไรอีกอะริดสีดวงทวารนะฮะ แล้วก็สลายไขมันทุกสัดส่วนของร่างกายนะครับไม่ได้ลดความอ้วนนะครับแต่ว่ามันจะขับไขมันออกสั่งซื้อได้กับดีเจชนะพลนะครับส่งทั่วประเทศกลิ่นหอมรับประทานง่ายไม่หวานนะครับไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับเราใช้หญ้าหวานแทนแล้วก็มีตะบองเพชรตะบองเพชรทำให้เราไม่หิวนะครับทำให้เราอิ่มนะฮะ อ่ะนะครับสั่งซื้อได้กับดีเจชนะพลนะครับผม